หมด
เอง
เก่งมาก <laughs> มีวันนั้นสอนใครไม่รู้เล่มเนี้ยหมดเดียววันเดียว <laughs> ไอ้รุ่นไหนไม่รู้ อ่ะต่อไป shoulder lateral rotation lateral rotation คืออะไร หัวไหล่เราทำได้ flex extend หนึ่ง หนึ่งมิติ
Lateral หมุน
abduct adduct สองมิติ มิติที่สามหรือทิศทางที่สามก็คือหมุนในกับหมุนออกนอก
เอา
หมุนเข้าในกับหมุนนอก หัวไหล่นะ เห็นไหมทำได้สามทิศทาง ถ้าหมุนนี้เราเรียกว่า internal หรือ medial ก็ได้ ถ้าหมุนออกนอกอย่างนี้เรียกว่า lateral หรือ external หรือหมุนออกนอกนะ อย่างนี้ อย่างนี้ งั้นอยู่ในท่านี้แล้วหมุนออกนะอยู่ในท่า อยู่ในท่านี้แล้วก็หมุนออกมันใช้กล้ามเนื้อด้านหลัง กล้ามเนื้อหลักมีสองมัด ก็คือ infraspinatus มัดใหญ่มาก อยู่ตรง infra scapular fossa หรือบุ๋มนี้นั่นเอง ที่เราเห็นบุ๋มนี้ เห็นไหมบุ๋มนี้นะ infra scapular แล้วก็มี teres minor ซึ่งขอบอยู่ขอบ major อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ major ไปช่วย extend นะ teres minor อยู่บนกว่าเล็กเส้นเล็ก ช่วยช่วย infraspinatus อยู่ตรงนี้เกาะตรงนี้งั้นมันก็จะทำหน้าที่อย่างนี้ หมุนออกกันอย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ การหมุนได้สองแบบคือตั้งแขนแล้วหมุนออก ไปอย่างนี้กลับกลับอยู่ในท่านี้แล้วหมุนแบมือ หมุนทั้งแขน อันนี้ก็เป็น lateral หรือ external rotate เหมือนกันนะมาเกิดจาก
นี่คือคือคือตัวไหนฮะ ตัวไหนทำงาน
ก็หมุนหมุนออกก็คือตัวนี้นะ infra กับ teres minor เนี่ย คือตัวเนี้ยที่หมุนอย่างนี้ไงเนี่ยมันจะหมุนหมุนอย่างนี้เห็นไหมหมุนอย่างนี้คุณลองจับตรงนี้ จับตรงกล้ามเนื้อ infra แล้วก็หมุนออก เก่งไหมเนี่ยจับด้านหลังแล้วหมุน เห็นไหมมันจะขยับ ถ้าออกแรงต้านปั๊บมันจะเก่งทันทีเลย เก่ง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 นี่แข็งขึ้นปล่อย นิ่ม เก่ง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 ขึ้น เป็นไง เห็นไหมเออ เห็นไหมมันมัน action มันออกอยู่ตรงนั้นเลย หรือทำท่านี้ อ่าจากนี้ก่อนนะปื๊ดหมุนนะเพราะฉะนั้นคนไข้จะเคลื่อนหัวไหล่ได้ต้องใช้กล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยนะโดยเฉพาะท่านี้ปึ๊บเกาหลังเนี่ยเขาต้องใช้ท่านี้หมุนออกนะถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้ไม่ทำงานบางทีก็ยกเกาหลังไม่ได้ อ่อนแรงยกไม่ถึง
อาจารย์ infra นั่นคือปิด deltoid posterior หรือเปล่า
มันอยู่ใต้ครับ ใช่ deltoid posterior อยู่ข้างนอก
มันปิด
มันสอดอยู่ใต้นะ ตรงนี้อยู่นี่ใช่ไหมเอ่อ posterior deltoid อยู่ตรงนี้ infra อยู่รอบใต้นี้
ล่างเลย
ครับล่างอีกทีหนึ่งเหมือนมันเป็นชั้นไง อย่างนี้ ที่มันเรามองภาพเนี่ยมันเหมือนอยู่ด้วยกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นชั้นบนชั้นล่าง แบ่งเป็นชั้นบนชั้นล่างนะอย่างนี้สอด งั้นก็แบ่งหน้าที่กันไป บางทีก็ทำงานร่วมกันเพราะการทำงานของคนเรามันไม่ได้ยกอย่างนี้อย่างเดียว มันบิดมั่งอะไรมั่งมันก็ทำงานพร้อมกันหมด แล้วแต่ว่ามัดไหนจะทำมากทำน้อย มันก็อยู่ใต้อยู่เหนือ มัดนี้จะอยู่ใต้กว่าแต่เดลตอยเดลตอยจะอยู่นอกสุด นะอยู่จับได้ก่อน สี่ ห้า หกมาเลี้ยงเหมือนกัน นะที่คอเส้นประสาทคู่ที่ห้าที่หกมาเลี้ยง ถ้าเกิดกระดูกทับเส้นก็ฝ่อได้เหมือนกันกล้ามเนื้อตัวนี้จะฝ่อรีบเลย นะ อ่ะการทดสอบ ให้คนไข้ ท่าแฟร์ในนอนนอนในท่านอนคว่ำ และให้คนไข้หมุนแขนขึ้นไปด้านหลัง ด้านนี้นอนคว่ำนะ เนี่ยหมุนได้ไหม ถ้าหมุนขึ้นได้เราก็ออกแรงต้านที่ไหน
ไม่ได้
อ่ะหมุนแรงออกแรงต้านที่แขนถูกไหม ดูท่าภาพบนนี่ เห็นไหมถ้าเขาหมุนได้เราจะรู้ว่า good normal หรือไม่ก็ออกแรงกดเอาหมุนครับหมุนหมุนสู้กัน สู้กันตรงนี้ก็แข็งเกร็งขึ้นมาสู้ได้ก็แสดงเป็น good normal แต่ถ้าหมุนไม่ได้ นะถ้าหมุนท่าแฟร์ไม่ได้ก็ให้ปล่อยแขนลง แล้วก็ใช้ท่าง่ายๆใช้ท่าอย่างนี้หมุนเอาแบแบมือออก หมุนแขนเนี่ยจริงๆมันเกิดที่ข้อนี้นะ แบมือออกนี้ตัวนี้จะเกิดการหมุนกล้ามเนื้อด้านหลังจะทำงาน อันนี้ถ้าทำได้ก็เป็นพัวถ้าไม่ได้เลยไม่ขยับเลยก็ต้องคำดูว่ามัน ลองหมุนที่หมุนนี่มีกล้ามเนื้อมีเกร็งๆอยู่ไหมถ้าเกร็งอยู่เล็กน้อยก็ยังถือว่าเป็นพัวยังไม่ศูนย์เลยแต่ถ้าไม่ขยับ แบนแต่แต่ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยก็ศูนย์ไปเลย อันนี้ก็เป็น shoulder อะไรครับ external rotation หรือ lateral rotation หมุนออกนั่นเอง การหมุนข้อไหล่ออก ต่อไปตัวนี้สำคัญเหมือนกันซึ่งเป็นมัดที่นวดยากมาก นะครับเป็น shoulder medial rotation ตรงกันข้ามเมื่อกี้หมุนออกอันนี้หมุนเข้า หมุนในท่านี้ หรือ หมุน คว่ำมืออย่างนี้ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในไม่ได้อยู่นอกๆแล้วอยู่ลึกลงไปสอดใต้ เป็น subscapularis นะครับ subscap subscap ก็อยู่นี่ไง sub แปลว่าใต้ scapula ก็คือกระดูกสะบัก กล้ามเนื้อที่อยู่ใต้กระดูกสะบักอยู่ในบุ๋มนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย บุ๋มนี้เลยแล้วก็สอดแผงออกมามาเกาะตรงนี้ มันอยู่ข้างในแล้วมาเกาะตรงนี้การทำงานมันก็ต้องทำไงครับหมุน ดึงเวลามันหดตัวมันก็หมุนตัวนี้เข้าไป ก็คือท่านี้ หรือ ท่านี้นั่นเอง ดังนั้นการที่เราทำท่านี้ได้เนี่ยกล้ามเนื้อมัดนี้จะต้องทำงานต้องอยู่ใต้สะบัก นวดยากไหมยาก คุมหมดแล้ว เราจะนวดมันยังไงอ่ะบางคนปวดข้างใน
ต้องแหวกแหวก
เห็นไหม
แหวก
ลึกจะสอดจะแหวกเข้าไปนวดมันเนอะติดหมดนะเพกบังหนังบังโอ้บดเลย นะทำไงอ่ะ ถ้าปวดลึกๆข้างในอะทำไง เห็นไหม
แหวก
ใช่ต้องยืดเขาในทางตรงข้ามเพราะไม่สามารถไปนวดได้เลย ลึกมากอยู่ในนี้เลย จะล้วงเข้าไปก็จะต้องฝ่าเส้นเลือดเส้นอะไรโอ้ยบาดเจ็บอีก นะครับไม่ใช่ง่าย นั้นไม่จำเป็นต้องนวดก็ได้ใช้ท่าอื่นเอาหรืออาจจะมานวดขอบๆตรงนี้ก็ได้ ต้องมานวดขอบๆเขาที่ใกล้ๆจะถึงกระดูกแล้ว นะมานวดข้างในนี้ไม่ได้เลยล้วงควักลำบากมากหรือไม่ก็ต้องงัดเข้าไปในนี้ งัดออกไปทางด้านหลัง ต้องต้องต้องทำกล้ามเนื้อแถวนี้ให้หย่อน นะกล้ามเนื้อแถวนี้ให้หย่อนแล้วก็งัดเข้าไปท่านี้ ก็ได้เหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างไม่ไม่เต็มที่ต้องผ่านกล้ามเนื้อกลุ่มของ teres minor rectus อะไรต่างๆที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ขึ้นคุมก่อน ถูกไหมการที่คุณจะนวดสอดเข้าไปเนี่ย คุณก็ต้องทำกล้ามเนื้อตรงนี้ให้หย่อน แล้วค่อยๆล้วงเข้าไปให้มันผ่านไปได้ อาจจะต้องกดหนังเนื้อหนังที่แถวอยู่แถวนี้ก่อนที่จะไปเจอเส้นนี้ นั้นวิธีการถ้าไม่นั่นก็ใช้ยืดเอา ใช้ยืดเอ็กซ์ไซส์เอา ก็คลายได้ไม่จำเป็นต้องนวด นะไม่จำเป็นต้องนวดเสมอไปการรักษาของเรานะไม่จำเป็นต้องนวดเสมอไป เทคนิคการยืดกล้ามเนื้อช่วยได้เยอะ บางคนนวดสองชั่วโมง ไม่รู้เรื่องเลยต่อให้แรงขนาดไหนนะ วันนั้นลูกมาจากบ้านแพ้วคนอายุมาก ลูกน้องนวดอยู่ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง บอกโอ้ขนาดเขาซุ่นสุดตัวแล้วนะเขาบอกเขานวดหนักๆมาไม่รู้เรื่องเลย พออาจารย์ไปถึงรู้แล้วนวดไม่ได้ผลหรอก จับยืดขายกขาสักพักเดียวโอ้พอปล่อยเท่านั้นแหละ เขารู้สึกเบาโล่งทันทีเลย เห็นไหมไม่จำเป็นต้องนวด นั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงเนี่ยพวกเรา กรรมกรในห้องแอร์เปล่า <laughs> นะเพราะฉะนั้นต้องใช้สมองแล้วนะอย่าใช้แรง
อาจารย์คนมานวดสั่งเลย ไม่ได้หมอสั่งนะคนนวดสั่ง
น่าน่า นะสั่งเลย
สั่งเลยเอาแรงๆ
ตัวนี้ก็องศาก็ได้เก้าสิบองศานะครับมาดูเทสทำไงครับ ก็คือในท่านอน นอนอะไรนอนคว่ำนะฮะแฟร์ นอนคว่ำแล้วก็ จริงตัวนี้มันอยู่ เอ่อมันทำหน้าที่ หมุนแขนเข้าเข้าในถูกไหม เรานอนคว่ำ แล้วก็อยู่ในท่านี้ ดึงไปออกไปเล็กน้อยอย่างนี้ ดึงขึ้นอย่างนี้ ขึ้นนี้ หมุนเข้าในเนี่ยหมุนเข้าในอย่างนี้ หรือเราจะต้านตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้จริงๆแล้วแต่แต่ท่านี้เราจะต้องการให้เขาต้านแรงดึงดูดของโลกก็คือนอนคว่ำก่อน เอาอะไรวางไหล่แล้วก็หมุนอย่างนี้ขึ้นให้เขาขึ้นได้ไหม คล้ายๆกับ คล้ายๆกับท่าของ เอ่อ serratus anterior นะคล้ายๆกัน เสร็จแล้วถ้าเขาทำได้ก็ออกแรงกดดูซิ ออกแรงต้านที่มือเหมือนกันว่าเขาหมุนได้ไหม ถ้าเขาหมุนได้สู้แรงได้ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อ อะไรครับ serratus ไอ subscapularis เนี่ยแข็งแรง ถ้าทำไม่ได้ก็ หมุนในท่านี้ หมุนในท่านี้ดู มันอยู่ข้างใน แต่คลำลำบากครับ test and zero fiber ครับ baby maybe palpation deep in axillary near insertion นะฮะซึ่งมัดนี้จับยากมากนั้นการที่คุณจะไปคลำกล้ามเนื้อตรงนี้คุณต้องจับแค่ตรงใกล้ๆจุดเกาะ นะอยู่ด้านใน มันอยู่ใกล้ๆกับ lattissimus มาเกาะตรงนี้ นะแต่ subscapularis มาเกาะนี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันต้องไปคลำใกล้ๆกันเลย ข้างในคลำยาก นะ ก็เดี๋ยวต้องไปเรียนวิชาคำกันอีก
ดีจ้ะ
<laughs> ต้องเรียนวิชาคำ
หาทำ แต่ทำให้ถูกที่กันแล้วกัน
จารย์ขอเบรกชงกาแฟก่อนได้ปะ
อืม อืม